อู่ซ่อมความรัก Podcast ละมุน นุ่ม อบอุ่น และอยู่ข้างคุณเสมอ แฟนไม่ชอบพี่สาวเรา พี่สาวผมเปิดรับสอนพิเศษเด็กประถม และแม่ของแฟนเก่าผมก็สอนอยู่ด้วย เพราะตอนที่ผมคบกับแฟนเก่า แม่แฟนเก่ากับพี่สาวผมเขาสนิทกัน และเป็นครูเหมือนกัน เลยทำด้วยกัน ผมคบกับแฟนเก่ามาห้าปี แต่ปัจจุบันผมได้เลิกกับเขามาสามปี และคบกับแฟนคนปัจจุบันมาสองปีครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ ครั้งที่หนึ่ง ผมไปบ้านพี่สาว เพื่อพาแฟนไปไหว้และทำความรู้จักกับพี่สาว แต่ไปแล้วพี่สาวไม่อยู่ ผมเลยถามแม่แฟนเก่าว่าแม่เจ้ไปไหนอะครับ เขาก็บอกว่าไปส่งเด็ก พอขึ้นรถกำลังจะกลับจากบ้านพี่สาว แฟนผมโกรธ และว่าผมไม่ยั้งเลย ว่าเรียกมันแม่ทำไม มันเป็นแม่เธอหรอ ถ้ายังรักกันมากก็กลับไปเอากันสิ ถ้าเลิกเรียกแม่ไม่ได้ก็อย่ามาคบกัน ผมก็โอเค ต่อจากนี้ผมจะเรียกเขาว่าน้า ซึ่งแฟนผมก็ไม่โอเคอีก มันไม่ใช่ญาติจะมาเรียกน้าทำไม จนผมต้องโทรให้พี่สาวช่วยพูด พอพี่สาวโทรมาคุย แฟนผมยิ่งหัวเสียมากกว่าเดิม เพราะหาว่าเข้าข้างแม่แฟนมากกว่า หาว่าพี่สาวทำไม่ถูก เพราะเธอคือคนปัจจุบัน ต้องให้ความสำคัญ ให้ความสำคัญกับเธอมากกว่าคนเก่าๆ ตั้งแต่ตอนนั้นเธอก็เริ่มแสดงความอคติกับพี่สาวผมมาตลอด แม้แต่ผมคุยกับพี่สาวก็จะให้เปิดลำโพง เพราะจะได้ฟังว่าพี่สาวทำอะไรหรือเปล่า ครั้งที่สอง ตอนนี้ผมกับแฟนมาร่วมกันทำร้านอาหารสัตว์ด้วยกัน และเมื่อไม่กี่วันมานี้ พี่สาวผมได้แวะเข้าไปหา แต่เขาไปกับแม่แฟนเก่า ซึ่งพอเดินเข้ามาในร้าน แฟนผมก็ออกอาการทันที แต่ยังไม่พูดอะไร พอพี่สาวผมกลับไปก็ตามเคยวีนแหลก บอกให้ผมเคลียร์ให้ได้ ผมก็โทรหาพี่สาวบอกว่าขอเถอะนะ คราวหน้าอย่าพาแม่แฟนเก่ามาด้วยเลย เลี่ยงปัญหา พี่สาวผมก็ตัดสินใจโทรคุยกับแฟนผมอีกครั้ง ว่าจริงๆแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ ไม่ได้พาแม่แฟนเก่าไปวุ่นวายอะไรเลยนะ และพี่ยังทำงานกับเขาอยู่ มันเลี่ยงที่จะใช้ชีวิตร่วมกันยาก แฟนผมก็ดูเหมือนจะเข้าใจ แต่หลังจากนั้นเหมือนคาใจ จะเคลียร์กับพี่สาวผมอีกครั้ง ผมจะยอมแตก เอ้ย ไม่ใช่ จะยอมแตกหัก แต่พี่สาวผมต้องไม่พาแม่แฟนเก่ามาเหยียบร้านอีก คือจะแตกกันเลยว่างั้นเถอะ ถ้าเป็นไปได้ ไม่ต้องมายุ่งกับเธอด้วยเลยยิ่งดี เพราะเธอชัดเจนว่าไม่ชอบพี่สาวผม ตอนนี้เธอบอก รอเจอแล้วจะคุยต่อหน้าไม่โทรคุย เธอบอกพี่สาวผมไม่ให้เกลียดเธอก่อน เธอก็ไม่สนใจ กลายเป็นผมเองตอนนี้ที่แบกทุกอย่างเอาไว้ อยากถอยออกจากตรงนี้มากครับ แต่เธอก็หาว่าผมจะทิ้งเธอเพื่อเลือกข้างพี่สาว ซึ่งจริงๆแล้ว ผมแค่อยากเลือกทางที่สบายใจเท่านั้นเองครับ ผมควรทำยังไงดีครับทุกคน มา กระทู้นี้นะครับ เป็นกระทู้ที่ค่อนข้างเดือดเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวพี่เข้มจะเอามาตอบคำถามนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่นี่คือ แชนแนล อู่ซ่อมความรักนะครับ อยู่กับผมพี่เข้มเข้มมริวัฒน์นะครับ เดสอมอเล่ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ปัญหานี้นะ มันเป็นปัญหาที่เกิดจาก เอ่อ เขาเรียกว่าสังคมอ่ะ มันไม่ มันไม่ มันไม่อินกับสังคม มัน blend in เข้าชีวิตกันไม่ได้นะครับ คู่รักหลายคู่เนี่ยทะเลาะกันเพราะว่าเรื่องเซ็กเข้ากันไม่ได้ บางคู่เนี่ยทะเลาะกันเพราะว่าเรื่องงานเรื่องอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ประเด็นเนี้ย มันเป็นที่สังคมของเขากับสังคมของเราอ่ะ มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ <laughs> ก่อนอื่นที่จะพูดอะไรต่อไปนะครับ พี่เข้มขอ เอ่อ ขออนุญาตชี้แจงตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าพี่เข้มเป็นคนนอกนะครับ การให้คำปรึกษานี้จึงเป็นการให้คำปรึกษาจากข้อมูลจากกระทู้ทั้งหมดที่มี ซึ่งเจ้าของกระทู้อาจจะเล่าหมดไม่หมด หรือมีเบื้องหลังอื่นๆที่พี่เข้มยังไม่รู้นะครับ ดังนั้นสิ่งใดๆก็ตาม ถ้าหากเพื่อนเจอเหตุการณ์แบบนี้ เหตุการณ์ประมาณนี้ หรือเหตุการณ์ใกล้เคียงกับนี้ สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้นะครับ แต่ว่าจะเชื่อคำพูดของพี่เข้มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอาจจะไม่ได้ อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นัก เพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้เป็นคนนอกนะครับ แล้วก็ไม่ใช่การ counseling ส่วนตัวด้วยนะครับ จึงเป็นการให้คำแนะนำทางตรงบ้างบ้างใน บางคลิปนะ ดังนั้น เจ้าของกระทู้ก็ควรฟังหูไว้หู <laughs> เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ อย่างแรกเลยที่พี่เข้มเห็นในตัวแฟนคุณนะครับ คือแฟนคุณค่อนข้างจะขี้หึงเกินเหตุด้วย ซึ่งตรงนี้มันอาจจะเกิดจาก childhood disrupt เนอะ อาจจะเป็นแบบพ่อแม่แยกทางกันตอนเด็กนะ หรือว่ามีพ่อไม่ดี มีพ่อเจ้าชู้แบบนี้ก็นับนะ เออ เขาก็เลยรู้สึกว่ากังวลตลอดเลย กังวลกับภาพแบบนี้ ซึ่งมันเป็น เป็นบาดแผลในใจเขานะครับ อย่างบางคนเนี่ยแบบกลัว กลัวงู กลัวแมงมุม กลัวแมวก็มี กลัวมันก็กลัว เราจะไปเอาความกลัวอะไรจากเขามันก็ไม่ได้ ถูกไหม แต่ถามว่าถ้าต้องการจะมีแฟนจริงๆอ่ะ และเรากลัวกับเหตุการณ์ที่มากเกินไปแบบนี้ บางทีเราจะหวังให้คนรอบข้างมาปรับให้เราก็ไม่ได้นะ ตัวเราเองก็ต้องบำบัดนะครับ ในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าแฟนเจ้าของกระทู้เนี่ย ถ้า มีชายฮูดดิสลับอย่างนี้เนาะ หรือบางคนเนี่ยผวา เพราะว่าแฟนเก่าอ่ะเขาเคยนอกใจเคยกลับไปหาแฟนเก่าของเขามาก่อนอย่างเงี้ย ก็คือเกิดเป็นแผลในใจเขา ก็อาจจะเกิดเป็น เอ่อ เรื่องพวกนี้ได้นะครับ ดูเป็นคน anxious เนาะ วิตกกังวลเกินเหตุ ดูขาดความมั่นคงทางใจนะครับ แฟนคุณ หรืออาจจะเป็นอีกข้อนึง ก็คือคุณทำตัวแปลกๆ เออ อาจจะแอบไปมีอะไรกับแฟนเก่า หรือว่าในตอนที่แบบจีบกันมา มันเกิดเป็นรักสามเศร้ามาก่อน และคุณดันเลือกเธอ แบบนี้เขาก็มีความกลัวได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ว่ามันจะเกิดจากอะไรนะครับ ซึ่งข้อสามนี้อาจจะไม่ใช่ถ้าอ่านตามเนื้อกระทู้นะครับ ซึ่งไม่ว่ามันจะเกิดจากอะไรนะครับ อย่างแรกเลยคือแฟนคุณก็ต้องระวังความ anxious นะครับ ความวิตกกังวลของเขา เพราะมันจะทำลาย passion นะครับ แฟนคุณก็มีส่วนต้องปรับ อย่างที่พี่เข้มบอกเมื่อกี้เนาะ เออ ก็ต้องปรับนะ บางทีขี้หึงเกินเหตุไปไหม อย่างเงี้ยนะครับ การกระทำหลายๆอย่างทำให้ตัวเขาหมดเสน่ห์ และตัวคุณก็จะรู้สึกหมด ความเสน่หา ใช่ไหม อย่างเมื่อกี้คุณบอกว่าอะไรอะ ตอนท้ายกระทู้บอกว่า เอ้ย ก็อยากเลือกทางที่สบายใจ แปลว่าณปัจจุบันนี้ คุณเริ่มไม่ค่อยสบายใจเวลาแฟนคุณอยู่ใกล้ๆละ ซึ่งนี่ก็เป็นสัญญาณที่อันตรายสำหรับชีวิตคู่นะครับ มันก็ไม่ได้อันตรายกับตัวคุณหรอก เพราะตัวคุณเป็นคนเลือก แต่ตัวแฟนคุณ <laughs> เขายังแบบยังงงๆอยู่ว่า เอ้โลกนี้เกิดอะไรกับเขา เพราะว่าเขา เขา เขาคิดว่า เอ้ย การที่เขาหึงหวงเนี่ย มันเป็นเรื่องปกตินะ มันเป็นเรื่องที่ทำได้นะ อย่างเงี้ยนะครับ คนที่เป็น anxious ทุกคนเนี่ยคือควรต้องบำบัดนะ ถ้า ถ้าเป็นเบอร์หนัก ถ้าเป็นเบอร์เบาๆ คุณก็อาจจะไม่มีความสุข บางทีมันอาจจะเกิดจากแผลใจวัยเด็กหรือแผลเก่าอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่พี่เข้มบอกนะครับ พี่เข้มเองก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นสไตล์เนี้ย anxious นะ พี่เข้มกังวลมากเลยนะว่าคนรักของพี่เข้มจะทิ้งพี่เข้มไป เพราะว่าบ้านพี่เข้มแตกแยกไง แต่โอเคเขาเราก็ต้องเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งอะ เขาไม่ได้บ้านแตกแบบเรา ทำไมเขาต้องเข้าใจเรา เราเองด้วยหรือเปล่าที่ต้องปรับเข้าหาเขาด้วย ไม่ใช่ให้อะไรก็เขามาประเคนเราประเคนเราตลอดเวลานะครับ ดังนั้น to be fair คุณผู้หญิงกับเหตุในในเหตุการณ์เนี้ยแฟนคุณ แฟนคุณเจ้าของกระทู้เนี่ยต้องปรับนะ แต่คุณเจ้าของกระทู้ถ้าถ้าอยากไปต่อ คุณก็ ต้องต้องเข้าใจว่าเออเขากำลังปรับอยู่ เราก็ให้กำลังใจ support นะครับ แล้วก็ค่อยๆจูน แต่ตอนนี้อาจจะจูนกันยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะแผลมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ขนาดเจ้าของกระทู้ยังพูดเลยอะว่าแบบผมเลือกข้างความสุขตัวเองนะ เนี่ยอย่างกรณีที่แบบ พี่สาวคุณกับแม่ของแฟนเก่าเขาสนิทกัน แล้วเราไปหาพี่สาวที่บ้านเนี่ยแล้วเจอแล้วเรียกแฟนเก่า ก็เรียกแม่มันก็ไม่แปลก เราจะถ้าถ้าเรียกถ้าเรียกแม่ไม่ได้เรียกอะไรเรียกน้าเอาเรียกน้าก็ได้ยอม แฟนก็ไม่ยอมมันไม่ใช่ญาติเอ้พี่เข้มนี่รู้สึกว่ามันก็แบบ มันก็เหวี่ยงเกินอะเอออันนี้อันนี้เป็นกรณีที่พี่เข้มมองว่ามันเหวี่ยงเกินนะ จะให้เรียกอะไรอะ เรียกป้าก็ไม่ได้อีกอ๋อเรียกอะไรดีนะคนไทยมีอะไรยูอย่างเงี้ยเหรอคุณคุณอย่างเงี้ยเหรอ ก็ก็ฟังดูแปลกๆเนาะหรือว่าจะเรียก สมมติสมมติแม่แฟนเก่าชื่อส้มเนาะอีส้มอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่ได้สิไม่ได้ <laughs> นะ เออเราจะเรียกอะไรดีเนาะทีนี้ แต่พี่แค่มองว่าจริงๆอะเรื่องเนี้ยเรียกแม่ได้นะ เรียกแม่ได้เรียกป้าก็ยังดีอะ แต่เรียกป้านี่ไม่ได้นี่พี่เข้มรู้สึกว่าแฟนคุณก็ เออวีนวีนไปหน่อยอะ <laughs> เคสนี้นะเป็นลักษณะที่สังคมอะไม่เหนียวกันนะครับมันมันมันไม่ compatible กันตรงสังคมนะครับคู่รักหลายคู่ก็เป็นอย่างนี้ก็ลองเคลียร์ใจกันดูถ้าเคลียร์ได้ได้ไปต่อถ้าเคลียร์ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะเราได้ชัดเจนกับตัวเองแล้วคำถามของเจ้าของกระทู้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้มบอกว่า ไอพี่เข้มลอง list เข้ามานะครับความรู้สึกเจ้าของกระทู้บอกแบกทุกอย่างเอาไว้อยากถอยจากตรงนี้ แค่อยากเลือกความสบายใจผมควรทำไงดี คำถามของเจ้าของกระทู้คือผมควรทำยังไงดีเนี่ยคือ มันมันแปลความหมายของคำนี้ได้หลากหลายนะว่าทำยังไงดีนี่คือเลิกกันยังไงดีก็ถือว่าเป็นอีกคำถามหนึ่งทำยังไงดีคือทำยังไงให้แฟนกับพี่สาวเชื่อมกันก็ แปลอีกคำถามหนึ่งหรือจะถามกว้างๆอันนี้พี่เข้มไม่รู้ว่าเจ้าของกระทู้ต้องการจะแบบเจาะไปที่คำถามไหนเป็นพิเศษ นะครับ เออก็เลย เลยเดี๋ยวจะตอบรวมๆแล้วกันถ้าสมมุติว่าจะให้แฟนกับพี่สาวเอ่อเชื่อมสัมพันธ์กันยังไงดีนะครับอันนี้พี่เข้มรู้สึกว่ามันค่อนข้างยาก ให้พาไปพบผู้เชี่ยวชาญนะครับเพราะแฟนคุณต้องบำบัดอาการ anxious ให้ได้ก่อนนะครับถ้าเขาปรับ mindset เขาได้นะครับเขาเอ่อมองโลกตามความเป็นจริงได้นะครับอยู่กับความเป็นจริงอย่างเหมาะสมได้นะครับเขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี มีความสุขมากขึ้นเขาก็จะยอมรับมากขึ้นใจเขาจะเปิดกว้างมากขึ้นนะครับเขาจะได้เอ่อ คุณก็แฟนคุณก็จะเหมือนเป็นคนใหม่เลยถ้าบำบัดอะไรเสร็จแล้วนะครับ เพราะอาการเนี้ยอย่างที่บอกว่ามัน ความคิดเขาผิดปกติอ่ะคืออาจจะต้องพาไปหาแบบเอ่อนักจิตวิทยาหรือบางทีอาจจะต้องเลยไปหาจิตแพทย์เลยก็ได้นะครับ แต่อาจจะอยู่แค่นักจิตวิทยาก็ได้เพราะว่าดู mindset เขานี่แบบจะมีความ anxious นะมีความวิตกกังวลนะครับแล้วซึ่งเขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าเป็นเยอะไปหน่อย นะครับและเขาต้องยินดีด้วยนะที่จะเปลี่ยน ถ้าเขาไม่ยินดีที่จะเปลี่ยนเนี่ยไม่ต้องพาไปนะครับพยศนะครับแล้วก็เปลืองตังค่าชั่วโมงด้วยนะครับ และทำไงต่อ <laughs> มันก็มาสู่เคสที่สอง กรณีที่ว่าถ้ายังไงก็ไม่ไป ถ้าไปร่วมกันไม่ได้ คุณก็ต้องเลือก เลือกว่าจะไปต่อกับแฟนคุณ ก็คือไปทางแฟนคุณ แฟนว่าไงก็โอเคโอตามนั้น นะ แต่มันออกจะ toxic toxic นิดๆนึงกับความสัมพันธ์แบบนี้ หรือเลือกทางที่ตัวเองสบายใจ ก็คือเลือกออกมา ถ้าคุณเลือกที่จะออกมา คุณก็เลือกออกมาได้เลย ไม่ผิด คุณเลือกความสุขของคุณไม่ผิด คุณเลือกเอง รับผิดชอบเอง นะ และท้ายที่สุดเนี่ย ผู้หญิงก็บอกว่าเธอหาว่าผมจะทิ้งเธอเลือกข้างพี่สาว ถ้าคุณจะออกมาจริงๆแล้ว คุณก็ไม่ต้องฟังอะไรทั้งนั้น <laughs> เลือกข้างใครอะไรยังไงก็ไม่รู้ เลิกก็คือเลิกไงจบ เออ มันไม่มีอะไรที่ต้องคุยอีก ก็แค่นั้นจบ ตัดคือตัดนะครับ มันก็จะไม่ซ้ำแซะนะครับ ไม่ต้องมานั่งอธิบาย เธอ เธอ ฉันน่ะ อย่างนั้นนะ ฉันน่ะ อย่างนี้นะ เธอต้องเข้าใจนะ มันแปลว่าเรา เราอยากเคลียร์ เราอยากเคลียร์เพื่ออะไรอะ เพื่อลึกๆแล้วเราอยากปองดอง เพื่ออยากกลับมาเป็นแบบเดิมหรือเปล่า ถ้าเราอยากกลับมาเป็นแบบเดิม โอเค เราควรปองดอง แต่ถ้าคุณไม่ได้อยากกลับมาเป็นแบบเดิม อยากจบแบบดี คุณอย่าไปคาดหวังนะครับ เพราะคนในโลกร้อยคนเนี่ย คือมันคิดกันไม่เหมือนกันทุกคน มันก็จะคิดต่าง คนนั้นคิดอีกแบบ คนนี้คิดอีกแบบ คนนั้นคิดอีกอย่าง คนโน้นก็คิดไปอีกอย่าง ดังนั้น ก็ถ้าจะเดินก็คือเดินออกมาแค่นั้นนะครับ ไม่ต้องไปคิดว่าเขา เขาจะ หาว่าผมเลือกข้างพี่สาวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรา เราตัดสินใจเองได้นะครับ ความสุขของเราเราไม่ต้องรอให้ใครอนุญาต นี่คือเรื่องทั้งหมดนะครับ ที่พี่เข้มพยายามเรียบเรียงแล้วก็ ตอบคำถามกระทู้นี้นะครับ ตามความเหมาะสมนะ แต่อย่างที่บอกว่า พี่เข้มอาจจะไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังนะว่าคุณแบบเออกับแฟนเก่ามีอะไรหรือเปล่า คุณเล่าไม่หมดหรือเปล่าเงี้ย พี่เข้มก็จะดูแค่ทรัพยากรหรือข้อมูลที่มีแต่เพียงเท่านี้ นะ ในมุมกลับกันถ้าฝ่ายหญิงอยากจะชี้แจงอยากจะพูดอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ถ้าฝ่ายชายอยากเพิ่มอะไรก็เข้ามาได้ หรือเพื่อนๆคนอื่นก็เหมือนกันนะครับ กระทู้นี้พี่เข้มเอามาจากพันทิปนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากแบบถามอะไรให้พี่เข้มนะครับ ก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้ ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ พี่เข้มก็จะลองตอบปัญหาของเพื่อนๆดู ถ้าเล่าละเอียดอะไรแบบนี้ได้ก็ยิ่งดี โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากมายนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้แนวทางในการนำไปปรับใช้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปครับ สวัสดีด้วยครับชแนลอู่ซ่อมความรักยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเสมอๆนะครับ Subscribe และแชร์และสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ